Has been defeated.
ไปโซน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 
Double kill.
เอ้ยเกมเดียว โอ้ เกมนี้บอกเลยครับลุ้นจัด เดี๋ยวเกมหน้าเราชนะได้ถ้วยแกรนด์สแลมแล้วครับ เจอตึงแน่ โอ้โหถ้วย4นี่ตึงกว่าถ้วย3เยอะเลย โอ้แล้วรัดพี่ทีมเขาเป็นคีร่าด้วย ชนได้หลายตัวนะในเกมนี้ โอ้โหอีกทีนึง3ถ้วยกันด้วย ต้องไปตั้งทีมแบบเสียใจ มาดูเกมนี้ครับเกมสุดท้ายของโหมดนี้ครับ
Welcome to Arena of Valor.
อ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับใครที่กดแชร์ให้เนี่ยผมจะตามไปขอบคุณถึงที่เลยครับ อ่ะพลังฟ้าที่เชื่อในเกมนี้เนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยนะครับผมจะเล่นนาคอสรูนดูด16นะ แล้วก็เล่นเป็นสายคีย์นะครับ เกมนี้ไม่มีตัดต่อนะครับ ดูกันยาวๆทุกนาทีเลย อ่ะสมาชิกทีมเรานะครับก็เริ่มต้นที่ mage นะครับก็จะเป็นน้องอิงฟ้านะครับ carry ก็จะเป็นน้องซินดี้นะครับแล้วก็ส่วน roam เนี่ยก็เป็นน้องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ส่วน offlane นะครับในเกมนี้เล่นได้ตามตึงใจว่าครับคือน้องนิเสครับ น้องนิเสนี่เป็นอดีตกอเลียสด้วยนะครับ ในคลิปนี้ถ้าใครสังเกตนะครับจะเห็นได้ว่าผมให้น้องนิเสเนี่ยหยิบฟอร์เรนเป็น pick ที่2นะครับเพราะว่า2เกมที่ผ่านมาเนี่ยน้องนิเสเล่นฟอร์เรนได้ดีมากๆครับก็เลยขอพึ่งกำลังฟอร์เรนน้องนิเสหน่อยจะมาดูน้องนิเสกันน้องนิเสนี่เป็นอดีตกอเลียสด้วยนะครับ เลนล่างมีบวกครับ เทนโผล่ไปจากด้านซ้ายนะครับเขาน่าจะไปกัน buff แดงนะ แต่โดนลักไก่นะครับ เราก็เล่นฟาร์มกัน เกมนี้ offlane เล่นยากหน่อยครับ ลูกบอลนี่เดินผ่านไปไม่เห็นบูนะครับคีร่าจบบนนะ
On my way.
รอไฟแรกอยู่ครับตอนนี้
I learned that from
คีร่าซ้ายนะครับ อ้าวไวโอหลุดมาอย่างนี้
Stars shine like a tapestry.
Retreat!
ตอนนี้ทีมเขานี่โฟกัสที่มังกรนะครับ ทีมเรายึดพุ่มอยู่
Dragon and Slayer have appeared.
ยืนรอเสียบครับตรงนี้ มีพันหนึ่งนะครับ อันตีเหลืออีก7วิครับ อีกกบเปิดไฟละ
The moon part of blood.
นะดีมาแล้วครับแต่ว่าไฟจบก่อน
An enemy has been defeated.
น้องซินดี้ปิดไวโอได้ครับเยี่ยมเลย โอเคครับได้ทำมังกรไป ได้มังกรปุ๊บเล่นฟาร์มอะไรอย่างงี้ สำคัญที่การเงินครับถ้ารวยไม่พอล้วงยากมาก เร่งจัดเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
อ๋อและเลล่างทำดีครับ ที่เขาดัน
Slayer has been defeated.
ฟอร์เรนนี่เหมือนจะโดนปิดนะครับ
An enemy has been defeated.
คีราพอแป๊บนึง
An ally has been defeated. Ultimate!
รอครับตรงนี้เดี๋ยวเขาต้องมาเอาเลส เห็นเข้ากลางนะ รอใช้ skill นะครับ ตรงนี้คุ้มจัดครับได้ทั้งคนได้ทั้ง buff แดง แล้วญี่ปุ่น ตามไวมากนะน้องญี่ปุ่นนี่เขาเล่นขี้กบนะครับ
You have defeated an enemy.
เกมนี้ถ้าผมกดคีร่าได้จะเล่นไง โอ้แล้วมูลาแดดมาครับรู้กัน เฮ้ยอย่างนี้
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย โอ้ฟอร์เรนี่เดินกลับไปดักเงาเลยนะ
The Iron Defense Line has disappeared.
รู้มือรู้มือ
Send in the ballista.
เกมนี้ถ้าไม่มีการ call เกมมาเลยนะครับ อารมณ์แบบสายโซโล่มาเจอกัน buff ฟ้านี่อีก7วิจะเกิดนะครับ ตอนนี้เรายังมี buff ฟ้าเล่นอยู่นะครับแต่ก็เวลาเกิดอีกสักพักเลยเลยขึ้นมาข้างบนก่อนนะ หาเงินหาเลเวลนะครับ แล้วก็ดักมูลาด้วย มูลามาละ เกมนี้ฟอร์เรนต้องรวยหน่อยนะครับถ้าไม่รวยเล่นยากพอสมควรเลย แต่ถ้ารวยปุ๊บเนี่ยโอ้โหทั้งดีแลกทั้งไบโอทั้งเทนสบายเลย ทีมเขามันลึกมากเลยนะครับ ทำเว็บกัน
Keep an eye
ทีมเขานี่โฟกัสเลนล่างจัดเลยนะครับ โอ้ล่างสี่เลยนะ
Our Slayer Lane Tower
ล่างสี่นี่กลางโล่งครับ ฝรั่ง ไล่ขวดเลยนะครับ ตรงนี้เราเลือกมูลาได้ครับฟอเรนน่าจะเล่นง่ายขึ้น
An enemy has been defeated.
เฮ้ยน้องอิงฟ้าครับปิดเทนได้
An ally has been defeated.
combo กิ้งกบกับลีน่านี่ก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิมนะครับ กิ้งกบลดก่อให้ หรือไม่ก็ รวบให้
Your team has destroyed a tower.
ลิเลีย skill หนึ่งขวนเรียบร้อย เดี๋ยวช็อตนี้ครับยังเจ๋ง เลือดแต่ละคนนี่เหลือนิดเดียวนะแล้วไปปิดดีแลกได้นะครับ น้องซินดี้กับน้องญี่ปุ่นครับ
Team has destroyed a tower.
ล่างตายอย่างนี้ครับเอามังกรเลย มุหลัดโพล่านะครับ
Dragon has been defeated.
ซินดี้รวยมากครับตอนนี้โอมิอามาแล้วครับ ค่อยๆเล่นไป เล่นตาม timing นะครับถ้าเจอก็บวก
Destroyed a tower.
ถ้าไม่เจอก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เทอยู่พุ่มหน้านะ เล่นเลยครับ โอ้โหแล้วอย่างแรง
Defeated an enemy.
อันนี้เซเอาโซครับ แต่ผมสวยโอ้โหยี่
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห
You have been defeated.
พยายามหลบ แล้วหลบไม่พ้น ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ตอนนี้การเงินทีมเราเนี่ยก็นำอยู่ประมาณ 3,000 นะครับถือว่านำเยอะมากนะ
Tower is under attack.
ในเวลา6 นาทีนะครับกีฬาตอนนี้เงิน 4,000 เดี๋ยวมูลาดครับตรงนี้ แต่ว่าน้องซินดี้ได้ไปครับแต่ว่าเจ็บหนัก มูลาดนี่ปาดแรงมากนะ โอ้น้องนิเซ่ น้องไม่โดน
Slayer has been defeated.
ทีมเขาได้ทางดัสเซียไปครับ ต้นเกมถือว่าเปิดเกมได้กันเลยเนี่ย พอได้ดัสเซียปุ๊บเนี่ยเงินเขาก็เด้งขึ้นมาหน่อยนะ แต่เลนี่ทำ wave สูงมากเลยนะครับ ที่เรายังไม่เสียป้อม tier หนึ่งเลย ข้างบนเรา4ครับ ตรงนี้เสียดายครับปิดไวโอไม่ได้ครับ damage ไม่พอ หาเลือกคิงกัน
An ally has been defeated.
4วิครับเอ็นติ
Dragon and Slayer have evolved.
โอ้เราไฟนี้คิราโลโอ้ไม่แข็ง
Cannoneers have spawned.
เดี๋ยวคนลุ้นนิดหน่อยนะ นิดเดียวเองนะครับ อีก5วิครับ buff ฟ้าจะเกิดครับ เฮ้ยมูลาด ทีมเขาเริ่มกัน buff ให้แล้วเนี่ย ตรงนี้ skill พร้อมนะแต่ว่าข้อมูลไม่พอครับเลือด low ด้วยกลับมาฟาร์มปกติก่อน เกมนี้ผมต้องออกทัพกันซีนะ ไม่ประมาทดีหลักนะครับ
An ally has been defeated.
กับเทนด้วย น่ากลัว
Bloodbath.
ซินดี้เอาให้ ทีล่างนี่ครับโดนปิดละ
Double kill.
แล้วหลามาโอ้โหจังหวะนี้ <laughs> เรียบร้อย
Enemy ultimate.
นี่ขนาดแชร์ 2คนนะเนี่ยน้องไปยังแรงเลย โอ้เราไว้โอ้ <laughs> เรียบร้อย
You have been defeated.
อันตีเต็มเลย มาว่าเรื่องการเงินกันบ้างนะครับตอนนี้การเงินเรานี่ก็นำอยู่ 3,000 นะครับน้องซินดี้รวยมากนะ แล้วก็น้องอิงฟ้าในเกมนี้ เอาแต่เลือดช้านิดนึงครับ ฮีโร่ทีมเราค่อนข้างฆ่าเทนยากนะถ้าหากไม่มีฟาเรนมาเล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดเรื่องไอเทมอยู่นะครับว่าจะออกของมากันดีไหมหรือว่าจะของเสริม damage นะครับซึ่งถ้าออกของกันเนี่ยก็จะเป็นดาบฟ้านะครับแต่ว่าในเกมนี้รู้สึกว่า damage มันขาดมากกว่านะครับก็เลยขึ้นเป็นดาบคีขึ้นมาแทนนะ ถ้าหากเข้าไปดวงเขาแล้วไม่ตายเนี่ยเราจะโดนสวนแทนนะครับ เพราะว่าซีซีทีมเขานี่ไม่ธรรมดานะโดยเฉพาะคนเล่น mage นะครับ เล่นเอาผมไม่ได้ขยับเลย
Our Dragon Lane Tower is under attack. Rush.
น้องซันนี่อีกนิดหนึ่งจะได้ดับแดงนะครับ
Your tower has been destroyed.
เร่งหาของไปกัน ไวโอเงินขึ้น 6,700 ละ เกมนี้ไวโอถ้าหาได้ยิงฟรีนี่ยิงตายหมดเลยนะ <laughs> ต้องเอาของมาลงไวโอหน่อย
HP is low. Back to base. Our Might Golem has not respawned.
3คนตรงกลาง ได้คีล่าครับโดดแล้วเข้าเลย
You have defeated an enemy.
ทีมเรานี้เลือดลงหมดทุกคนเลยนะครับและที่หลังนี่เลือดไม่เยอะเท่าไหร่ ยิงกันตีมาครับแต่ว่าไม่โดน
An enemy has been defeated.
แล้วฟอร์เรนปิดขวาครับ ลุย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยฟิกดอกถึงจะ
Double kill.
หลังจากที่เกมเริ่ม ยื้อๆครับแล้วก็กลับมาไหลกันอีกรอบครับ
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมกลางครับได้เวทบัฟด้วยแล้วก็ได้ดักซิเยอร์ด้วยครับ ดาบขี้ผมมาแล้ว อยากซื้อเยอะไหมครับ แล้วนี่ skill หมดครับกด ulti เลือก skill มา เราใช้พลังแฝง Devil นะครับกด ulti เพื่อ ลด cooldown skill นะ จะได้เอาข้างบนได้ครับแล้วก็มาต่อตรงฟ้าได้นะ เร่งฟาร์ม
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer has been summoned. Equipment ability is not ready.
ตอนนี้นี่เราคุมป่าเขาได้แล้วนะครับ ป่าเขาไม่ค่อยได้ฟาร์มดีๆเท่าไหร่ มาตรงกลางคลิปเข้าครับได้เลย เปิด space ให้เพื่อนนะครับ
Shut down.
ในล่างคลิปเข้าได้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอเคครับได้ป้อมล่าง ไป ตรงกลางนี่โอ้ป้อมเกือบแตกแต่ไม่แตก เหลือไว้ทำไม ได้ป้อมกลางไหมครับตอนนี้คีร่าอยู่เลนล่างนะครับไบโอด้วย
Team has destroyed a tower.
ตัว damage ที่น่ากลัวของทีมเขาเนี่ยอยู่ข้างล่างหมดเลยนะ
An ally has been defeated.
มาแค่เทนะ ติดโอแป้น
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับตอนนี้ได้2ทางแล้วครับ เดี๋ยวผมหาเลือดคืนก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปต่อที่มังกรนะครับ ตอนนี้เคยใกล้หมดละ ผมบอกเพื่อนให้เปิดมังกรนะครับน้องซีรีส์แว็บเอาแดงอยู่แล้วก็ฟอร์เรนโดนไล่มานะ สอนครับตรงนี้ ไปครับลุย
You have defeated an enemy.
โอ้ยและซีซีเลยครับเนี่ยโอ้ยโอมา ไม่มีตังค์ซื้อเคียวครับ
Shut down.
ปล่อยจอย เรียบร้อ ย
You have been defeated.
ตอนนี้ไบโอแรงไปครับรู้สึกไม่ไหว ดาบฟ้าละกัน ไบโอโผล่แวบๆนะครับ กินกบเดินหาแต่ไม่เจอนะ แต่น้องนิเสกเข้าไปลามครับ เพราะว่าไบโอฟรีครับถอยมาก่อน มาเจอแล้วครับลุยกันต่อครับ มูลาดเงินหนึ่งนะ ตอนนี้จอเริ่มมันๆนิดหน่อยครับ เดี๋ยวหาจังหวะเช็ดจอกัน
Our Slayer Lane tower is under attack.
มันมึนนิดนึงนะครับ <laughs> เช็ดไปด้วย
An ally has been defeated.
Retreat!
เว็บเราสูงตลอดเลยนะครับ แล้วคีร่ามาครับอย่างนี้เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
มีดาฟ้าก็สู้คีร่าได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวปัญหาที่เหลือก็จะเป็นไวโอกับเมจเขานะครับ ตรงนี้ไม่เหลือคีปให้ติวเลือดคืนแล้วครับก็บ้านกลับบ้านครับ10 วิครับก็จะเกิดครับ บัฟฟ้าผมจะหมดแล้วเนี่ย
Flicker is not ready.
ทำไว้บนกัน
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
คีร่าตายอยู่นะ เว็บล่างต่ำนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาบัฟฟ้าแป๊บนึง ว่าหลัดถอดไปแล้วนะผมดักนิดนึงครับ แล้วเมย์เดินมางี้เข้าเลยครับ ยิงกบมาต่อครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วเทนโอ้โหเรียบร้อยโอ้ไถหน้ามูเลย โอ้โหเกิน โอ้โหแล้วพออะไรครับเป็นเวลได้ครับเยี่ยมเลย
Enemy ultimate.
และยังไม่พอครับต่อมูลาได้ด้วยครับโอ้เอาจัด
Double kill.
และจังหวะเปิดโปรครับดีดากันตีมาครับโดนซินดี้ด้วยครับเกือบตายแต่ไม่ตายครับโอ้โห รอดมาได้
An ally has been defeated.
แล้วฟอร์เรนครับไปล้ำหน้าบ้านครับ 3-1
Ultimate is not ready.
อันตีไม่มีด้วยนะ เยอะๆครับเยอะๆ เซนดี้อ้อมหลังมาแล้วครับฟอร์เรนอันติมีครับตรงกลางยังไงดีเอ้ยแล้วปิดได้ด้วย โอ้เอาจัด
Double kill.
double kill แล้วครับอย่างนี้
Amazing!
รีบเอาโบแล้วรีบไปเลย
Retreat!
ครับ
Keep an eye on Slayer!
เดี๋ยวเราเอาก็เยอะกัน ตอนนี้ทีมเข้าประจำที่
Punish is not ready.
แล้วนะครับ ฟอร์เรนนี่ดักพุ่มเละนะ แล้วตรงนี้หย่อนไปหน่อยครับทีมเขานี่สอนมายิงนี่ผมแตกเลยเนี่ย โอ้ โหแล้วโดนจนได้
You have been defeated.
โอ้แต่ดีครับไม่เสียก้อนครับ
Has been defeated. Beware of the
ตอนนี้น้องอิงฟ้านี่ต้องมาโซนตรงนี้นะครับต้องมาโซนพุ่มนี้นะ เพราะน้องอิงฟ้ามี skill หนีด้วยนะครับโซนพุ่มนี้ปุ๊บมูลาจะเข้ามาสับลำบากครับรวมถึงไบโอด้วย
Our Slayer Lane tower is under attack.
ตอนนี้ก็เตรียมกอเกินนะครับ
Your tower has been destroyed.
รอฟื้นแป๊บนึงอีก10 วินาทีครับ มูลานี่ดันบนขึ้นมานะ
Beware of the brush.
พยายามที่จะบุกนะครับ แต่เดี๋ยวผมรับเล่นบนกัน ไอโอตอนนี้เสียกอเกิดครับ และ2คนครับกิ้งกอกับฟอร์เรนครับ ไปเล่นอะไรกันยังไงไม่รู้ครับ โอ้โห เข้าลึกจัดและได้ด้วย ตอนนี้ที่เราได้เดล่าไปนะครับ
Destroyed a tower.
ปอมแตกครบ3ทางนะ โอ้โห อย่างนี้จังหวะจบมาแล้วครับ ไปสุดเลยแล้วกัน
You have defeated an enemy.
เป็นปอมแล้วครับงี้ <laughs> เรียบร้อย เอาโอเคครับจบเกมครับ โอ้โห ได้ละแกสลัม
Victory.
เกมนี้ต้องมีคนเสียใจครับ <laughs> แต่สู้กันได้เต็มที่แล้วครับ อ่ะตอนนี้เราก็ได้เป็นถ้วยแกสลัมนะครับ พร้อมกรอบนะ ก็จะได้เป็นเหรียญรางวัลแชมเปี้ยนชิพนะครับ เกมนี้เล่นได้ดีทุกคนครับ โดยเฉพาะน้องดิเซที่เล่นฟอร์เรนโดดเด่นมาก เกมนี้ต้องขอบคุณน้องซินดี้นะครับ น้องอิงฟ้าแล้วก็น้องญี่ปุ่นนะครับ ที่มาเล่นด้วยกันในเกมนี้ด้วยนะครับ น้องซินดี้นี่จัดไปถึง 30% เลยนะ เอาเรื่องจัดเลยนะครับ แล้วก็ส่งท้ายก็เหมือนเดิมครับ ขอขายของนิดนึงครับ ตอนนี้ของที่ระลึกของเราเนี่ยก็เป็นที่โกนหนวดนะครับ กลับมาขายกันอีกรอบแล้วนะครับ ก็จะมีลายจังเกิลแมนอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟLED นะครับ บอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตบอกเลยว่าอึดมากครับ ชาร์จทีนึงอยู่ได้เป็นเดือนเลย และของที่ระลึกอันนี้นี่ทำความสะอาดง่ายมากนะครับ ใช้เสร็จปุ๊บสามารถล้างอย่างนี้ได้เลยนะ โอ้ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวครับ ใช้แล้วจะสกปรกซกมกอะไรยังไงนะครับ ล้างได้ง่ายมาก กันน้ำด้วย ล้างเสร็จใช้ต่อได้ครับ ถ้าใครสนใจครับ สั่งซื้อที่ไลน์ ID เคเพชรแชร์นะครับ 450 บาทฟรีค่าจัดส่งครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.